ข่อยแดงจังใดเนี่ยจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ข่อยมายืนเบิ่งกับมดแดงก็ยังกัดข่อยดิวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียว มดแดงกัดเพิ่น ไม้สาวก็ยาวยาวเด้พี่น้องไม้สาวนี่เขาใส่ไม้ไผ่เด้ ไม้ไผ่หาได้แบบที่ตรงเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสำหรับผู้บ่เคยเห็นว่าเพิ่นแย่ไข่มดวิถีชีวิตของคนอีสานหากินแผนสูงพี่น้องเขาเอิ้นหากินแผนสูงได้นี่แย่ไข่มดแดงพี่น้อง มึงดู โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดไม้ไผ่เด้พี่น้องบ่แม่นสุดยอดทั้งสุดยอดการทำมาหากินหมู่นั่นล่ะพี่น้อง เอ้ย สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสำหรับผู้บ่เคยเห็นว่าเพิ่นแย่ไข่มด สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาติดตาม <laughs> วิถีชีวิตคนแย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องพี่น้องมาหยิบใส่กันขึ้น ไปได้อบัดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดไม้ไผ่เด้พี่น้องบ่แม่นสุดยอดทั้งสุดยอดการทำมาหากินหมู่นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องไม่หยิบใส่กันขึ้น ไปได้บัดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อหน้าบ้าน วิถีชีวิต หากินแผนสูงพี่น้องนี่แหละอยากกินสูง ก็ต้องอดทนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาติดตาม <laughs> วิถีชีวิตคนแย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดไม้ไผ่เด้พี่น้องบ่แม่นสุดยอดทั้งสุดยอดการทำมาหากินหมู่นั่นล่ะพี่น้อง อู้ดิวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวดิวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวโอ้ยข่อยมาถ่ายคลิปนี่กับมดแดงกับกัดข่อยคือกันเด้พี่น้องข่อยก็ลงทุน คือกันเด้อจ้า เพิ่นก็ นำขึ้นไปแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ ข่อยยังเหลียวไปเห็นหางมดแดงเลยพี่น้องไปอ่องลองแล้ว ให้เจ้าลอยอ่องลอง ชีวิตเด้เจ้าของชีวิตเดียวสิสู้มันได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะจ้า ข่อยพามาเบิ่งเพิ่นแย่ไข่มดแดงว่าเพิ่นเฮ็ดจังน้องบาดนี้ ข่อยยังเหลียวไปเห็นหางมดแดงเลยพี่น้องไปอ่องลองแล้ว ให้เจ้าลอยอ่องลอง ชีวิตเด้เจ้าของชีวิตเดียวสิสู้มันได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะจ้า ข่อยพามาเบิ่งเพิ่นแย่ไข่มดแดงว่าเพิ่นเฮ็ดจัง พูนพี่น้องอยู่สูงๆพุ่นน่ะ คันไม้สั่นนี่บ่ถึงเด้พี่น้องนี่เพิ่นใส่ไม้บักยาวพุ่นน่ะพี่พุ่นน่ะ แง่เข้าไปพี่น้องแง่เข้าไปถือกบ่พี่น้องถือกบ่ใดจังค่อยได้กินหมู่เจ้าเพิ่นขายแพงก็อย่าไปว่าเพิ่นเถาะ พุ่นน่ะพี่น้องเทิงมดแดงกัด ไม้สาวกันนักหนักเด้พี่น้องเออเมื่อวานได้ไปก็ไปแกงใส่ผักหวานใส่เห็ดเฟียง โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดไม้ไผ่เด้พี่น้องบ่แม่นสุดยอดทั้งสุดยอดการทำมาหากินหมู่นั่นล่ะพี่น้อง หน้าบ้าน วิถีชีวิต หากินแผนสูงพี่น้องนี่แหละอยากกินสูง ก็ต้องอดทนเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ แง่เข้าไปพี่น้องแง่เข้าไปถือกบ่พี่น้องถือกบ่พี่น้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานนี่น้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานนี่เด้อพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าว่า สมพ่อเพิ่นขายแพงล่ะแม่ อันนี้เนี่ยอยู่หน้าร้านกาแฟนี่ล่ะพี่น้องหากินใกล้ๆหมู่นี่ล่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาติดตาม วิถีชีวิตคนแย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดไม้ไผ่เด้อพี่น้องบ่แม่นสุดยอดทั้งสุดยอดการทำมาหากินหมู่นั่นล่ะพี่น้อง เมื่อวานได้ไปก็ไปแกงใส่ผักหวานใส่เห็ดเฟียงเนาะพี่น้องมื้อนี้สิเอาไปก้อยซั่นได้ว่า คาดหวังพี่น้อง อย่าให้ไม้มันตกใส่เจ้าของเด้อพี่น้อง มันหลายวิถีชีวิตของคนอีสานหากินแผนสูงพี่น้องเขาเอิ้นหากินแผนสูงได้นี่แง่ไข่มดแดงพี่น้อง มึงดูเด้อพี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าว่า สมพ่อเพิ่นขายแพงล่ะแม่ อันนี้เนี่ยอยู่หน้าร้านกาแฟนี่ล่ะพี่น้องหากินใกล้ๆหมู่นี่ล่ะ มึงดิวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยท่านสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวอุ้ยสู่ชีวิตคักพี่น้อง ชีวิตเดียวสู่กับอีกหลายชีวิตคือมดแดงแหละพี่น้อง กัดกะทั้งเก็บทั้งแสบน้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานนี่น้องบาดนี้ ข่อยยังเหลียวไปเห็นหางมดแดงเลยพี่น้องไปอ่องลองแล้ว ให้เจ้าลอยอ่องลอง แดงจังใดเนี่ยจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ข่อยมายืนเบิ่งกับมดแดงกันยังกัดข่อยเดียวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวแดงจังใดเนี่ยจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ข่อยมายืนเบิ่งกับมดแดงกันยังกัดข่อยน้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานวิถีชีวิตของคนอีสานหากินแผนสูงพี่น้องเขาเอิ้นหากินแผนสูงได้นี่แย่ไข่มดแดงพี่น้อง มึงดูน้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานเดียวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวเนาะพี่น้องมื้อนี้สิเอาไปก้อยซั่นได้ว่า คาดหวังพี่น้อง อย่าให้ไม้มันตกใส่เจ้าของเด้อพี่น้อง มันหลายอุ้ยสู้ชีวิตคักพี่น้อง ชีวิตเดียวสู้กับอีกหลายชีวิตคือมดแดงแหละพี่น้อง กัดกันทั้งเจ็บทั้งแสบหน้าบ้าน วิถีชีวิต หากินแผนสูงพี่น้องนี่แหละอยากกินสูง ก็ต้องอดทนเด้อจ้ะเด้อเดียวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวน้องบาดนี้ ข่อยยังเหลียวไปเห็นหางมดแดงเลยพี่น้องไปอ่องลองแล้ว ให้เจ้าลอยอ่องลอง พี่น้อง หากินแผนสูงคัก ผู้ใดว่าคนอีสานนี่ หัวบ่ดีพี่น้องคนอีสานไผสิมาสลาดเป็นคนอีสานวิถีชีวิตของคนอีสานหากินแผนสูงพี่น้องเขาเอิ้นหากินแผนสูงได้นี่แย่ไข่มดแดงพี่น้อง มึงดูเดียวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตาโอ้ยทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียวเมื่อวานได้ไปก็ไปแกงใส่ผักหวานใส่เห็ดเฟียงโอ้ยข่อยมาถ่ายคลิปนี่กับมดแดงกับกัดข่อยคือกันเด้พี่น้องข่อยก็ลงทุน คือกันเด้อจ้า เพิ่นก็ นำขึ้นไปเราเด้อพี่หน้าบ้าน วิถีชีวิต หากินแผนสูงพี่น้องนี่แหละอยากกินสูง ก็ต้องอดทนเด้อจ้ะเด้อใดจังค่อยได้กินหมู่เจ้าเพิ่นขายแพงก็อย่าไปว่าเพิ่นเถาะ พุ่นน่ะพี่น้องเทิงมดแดงกัด ไม้สาวกันนักหนักเด้อพี่น้องเออ โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดไม้ไผ่เด้พี่น้องบ่แม่นสุดยอดเทิงสุดยอดการทำมาหากินหมู่นั่นล่ะพี่น้อง อู้เดียวยาวที่สุดบัดนี้ถุงผูกนี่พี่น้องแต่สมัยตะกี้เพิ่นใส่กระตา ทันสมัยพี่น้องบัดนี้ใส่ผ้ามุ้งสีเขียว โอ้ยข่อยมาถ่ายคลิปนี่กับมดแดงกับกัดข่อยคือกันเนี่ยพี่น้องข่อยก็ลงทุนคือกันเด้อจ้า เพิ่นก็ นำขึ้นไปเราเด้อพี่ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาติดตาม วิถีชีวิตคนแย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง พูนพี่น้องอยู่สูงๆพุ่นน่ะ คันไม้สั่นนี่บ่ถึงเด้พี่น้องนี่เพิ่นใส่ไม้บักยาวพุ่นน่ะอุ้ยสู้ชีวิตคักพี่น้อง ชีวิตเดียวสู้กับอีกหลายชีวิต คือมดแดงแหละพี่น้อง กัดกันทั้งเก็บทั้งแสบพี่น้องไม่หยิบใส่กันขึ้น ไปได้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อเฮ้ย สำหรับคลิปนี้ไว้